ตอนนี้เขาขีดเส้นมาเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผ่านเขาเรียกว่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้ลูกค้าหลายๆท่านน่ะซื้อรถได้นะแต่ไม่รู้ว่าเกณฑ์การพิจารณาเราเป็นยังไงว่ามาแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับมาจัดกับเราซื้อกับเราเราไม่เสียเที่ยวแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับวันนี้เหลียงพาน้องใหม่มาอีกแล้วครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะหลุยนะคะจากช่องหลุยโตโยต้านะคะ
ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวโปรโมชั่นนะครับจะมาแนะนำโปรโมชั่นของ Revo ตัวใหม่ครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับน้องหลุยครับ
วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นว้าวมากเลยค่ะ
ครับ
ดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำ
โหตื่นเต้นมากเลยครับ ดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำเนี่ยเพียงแค่ลูกค้าเคยมี รถยนต์คันเก่า
ค่ะ
นะครับผ่อนมาแล้ว3ปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้วนะครับนำสำเนาทะเบียนรถยนต์มาแนบเรื่องในการตัดสัญญาไฟแนนซ์ลูกค้าซื้อรีโวตัวใหม่เนี่ยได้สิทธิ์ดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำกันไปเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะง่ายๆค่ะเพียงแค่
ครับ
ลูกค้ามี สำเนารถคันเก่านะคะ
ครับผม
ใช่ไหมคะพี่เหลียง
ใช่ครับ
หรือว่าลูกค้าที่มีรถในกรณีซื้อสด
สมมุติกรณีที่คันเก่าลูกค้าซื้อสดมาแล้วกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกเงื่อนไขคือต้องมีประวัติผ่อนมาแล้ว3ปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้วถูกต้องไหมแต่พอเป็นลูกค้าซื้อสดมาเนี่ยเขาจะมีเล่มทะเบียนมาเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีประวัติการผ่อนชำระรถยนต์
ค่ะ
ไม่มีประวัติการเช่าซื้อรถยนต์นะครับง่ายๆครับก็ใช้เล่มทะเบียนที่ลูกค้ามีครับมาแนบเรื่องนะครับในการซื้อคันใหม่ดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำเหมือนกันแต่เงื่อนไขคือลูกค้าต้องเคยมีประวัติผ่อนสินค้าอะไรก็ได้ครับบัตรเครดิตนะครับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สินค้าเงินผ่อนทั่วๆไปมือถือก็ได้นะครับเพื่อโชว์ประวัติผ่อนให้ไฟแนนซ์เห็นเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเงื่อนไขข้อแรกนะครับสำหรับดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำโปรแกรมรีโวตัวใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเงื่อนไขข้อต่อไปคือข้อที่2นะครับลูกค้าต้องมีรายได้หลังจากหักภาระแล้วนะครับเช่นภาระผ่อนบ้านนะครับภาระผ่อนรถค่าเช่าบ้านนะครับเอามาหักรายได้ก่อนแล้วเหลือเป็น2เท่าของค่างวดรถคันใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่างวด
นะครับก็ออกได้แล้วนะ
ค่ะ ในกรณีลูกค้าเนี้ย รายได้ไม่ถึง2เท่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ของค่างวดเงี้ยค่ะลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทรายได้อยู่ประมาณ12,000อะค่ะสามารถออกรถได้ไหมคะ
ครับ ครับ รายได้ของผู้ ผู้ซื้อนะครับไม่ถึง2เท่าของค่างวดแต่มีวิธีแก้ไขครับลูกค้าสามารถหาบุคคลกู้ร่วมเข้ามาได้ครับอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือว่าลูกนะครับ เอาเข้ามากู้ร่วมกันนะครับเพื่อเพิ่มรายได้ให้สูงขึ้นเป็น2เท่าของค่างวดรถขึ้นไปก็ออกได้นะครับแต่เงื่อนไขมีอยู่ว่าผู้ซื้อหลักนะครับต้องมีรายได้เป็น 1.5 เท่าของค่างวดรถคันใหม่ก่อนนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่า รถคันใหม่ค่างวด 10,000 บาทแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอากรณีแรกกรณีซื้อคนเดียวก่อนนะครับกรณีซื้อคนเดียวเนี่ยถ้าค่างวดรถคันใหม่ 10,000 บาทนะครับ รายได้ของผู้ซื้อต้องเป็น 20,000 บาทถูกต้องไหมทีนี้กรณีที่2คือกรณีที่ต้องใช้บุคคลกู้ร่วมนะครับผู้ซื้อต้องมี 1.5 เท่าของค่างวดก่อนนะครับคำว่า 1.5 เท่าสมมติค่างวดรถคันใหม่ 10,000 บาทนะครับรายได้ของผู้ซื้อหลักนะครับต้องมี 15,000 ก่อนถึงสามารถ
อืมถึงจะซื้อได้
ซื้อได้แล้วก็หาคนกู้ร่วมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังขาดอยู่อีก 5,000 ก็หาใครก็ได้ที่เป็นพ่อแม่ลูกสามีภรรยาเอามารวมรายได้กันได้นะครับ
ค่ะนี้ถามเผื่อให้ลูกค้าในที่แบบ อยากจะออก
ครับ
รถรีโวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ลูกค้าติดแบ็คลิสต์ด้วย
ครับ
แต่ว่าลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าเหมือนกัน
อ๋อ
สามารถออกรถรีโวของเราได้ไหมคะ
จริงๆประวัติการผ่อนชำระเป็นแบบนี้ครับถ้าจะใช้โปรโมชั่นดาวน์ศูนย์ไม่ต้องค้ำเนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงคือเรื่องของ ผู้ซื้อนะครับ ประวัติการเช่าซื้อของผู้ซื้อเนี่ยต้องไม่เคยมีการผ่อนล่าช้านะครับหรือติดแบล็คลิสต์ถึงจะสามารถเป็นผู้ซื้อได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิด เป็นผู้กู้ร่วมหรือเป็นผู้ค้ำเนี่ย มีประวัติล่าช้าได้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เช็คเหรอคะ
ไม่เช็คผู้กู้ร่วม
ธนาคารไม่เช็ค
ใช่ผู้กู้ร่วมกับผู้ค้ำเนี่ย ไม่เช็คไม่เจอถ้าไม่เคยติดกับไฟแนนซ์ที่กำลังจะจัดอยู่ สมมติวันนี้เราจะเซ็นไฟแนนซ์กับ
อ๋อ
Toyota Leasing ผู้กู้ร่วมกับผู้ค้ำเนี่ยไม่เคยมีประวัติล่าช้ากับ Toyota Leasing เช็คไม่เจอนะ
ค่ะ
มองไม่เห็นนะครับแต่ผู้ซื้อเนี่ยสำคัญเลยผู้ซื้อต้องไม่มีประวัติล่าช้าครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของรายได้ที่เราอ้างอิงกับไฟแนนซ์ไปนะครับ
ค่ะ
เราต้องมีโชว์ใน book bank ด้วยนะ
ค่ะ
ครับในสมุดบัญชีครับต้องมียอดเข้าบัญชีนะครับถ้ามียอดเข้าบัญชีโชว์ตามที่แจ้งไฟแนนซ์ไปเนี่ย ไฟแนนซ์เขาก็จะเชื่อครับไฟแนนซ์เขาจะมองเห็นว่าเรามีรายได้ เท่านั้นจริงๆถ้าเราบอกไฟแนนซ์ว่าเรามีรายได้ 20,000 ต่อเดือน นะครับ book bank ก็ต้องมียอดเข้าบัญชี 20,000 ต่อเดือนนะครับจะกี่ยอดก็ได้ยิ่งถ้าเป็นเจ้าของกิจการมันก็จะมีหลายยอดหน่อย 1,000 บ้าง
ค่ะ
3,000 5,000 บ้างแต่รวมกันแล้วต้องตรงตามแจ้งที่บอกไฟแนนซ์ไปนะครับเราก็ต้องผ่านเกณฑ์ด้วยสมมุติถ้าค่างวด
ค่ะ
10,000 ก็ต้องมีรายได้เข้าบัญชีเดือนหนึ่ง 20,000 นะครับก็ซื้อรถได้แล้วนะครับ
อืม ง่ายๆใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าคะ
ใช่เงื่อนไข ใช่มันต้องเรียกว่า ชัดเจนดีกว่า
จ้ะ
ถูกต้องไหมคือถ้าเกิดเราทำได้ตามนี้มาจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับผ่านแน่นอนนะครับมันจะไม่คลุมเครือมันจะไม่ตามอารมณ์ผู้อนุมัติอ่ะเมื่อก่อนนี้มันตามใจตามอารมณ์ผู้อนุมัติถูกต้องไหมตอนนี้เขาขีดเส้นมาเลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผ่าน
อืม ค่ะ อ๋อ
เข้ามาเลยครับ
ทำให้ลูกค้าได้แบบขับรถได้ง่ายๆเป็นเจ้าของป้ายแดงได้ง่ายขึ้น
เขาเรียกว่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้ลูกค้าหลายๆท่านน่ะซื้อรถได้นะแต่ไม่รู้ว่าเกณฑ์การพิจารณาเราเป็นยังไง
ได้ง่ายขึ้น จะผ่านหรือเปล่า
ใช่แล้วอนุมัติยังไงแล้วจะเสียเวลาไหมแต่ถ้าเกิดเรามีเงื่อนไขชัดเจนขีดเส้นให้เขาเห็นอย่างเงี้ย
ก็กังวล อืม
มันก็ตัดสินใจง่ายลูกค้าเขาก็มั่นใจในการจัดสัญญาไฟแนนซ์มากขึ้นว่ามาแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับมาจัดกับเราซื้อกับเราเราไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วเสริมนิดนึงนะ
ค่ะ
วันนี้เรามา ดูรถตัวสูงกันนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
Smart Cab รถตัวสูงนะครับ Smart Cab Prerunner ตัวสูงเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนว่าช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างตัวใหม่อันนี้ขอ present เลยนะครับ ตัวแหนบเนี่ยเขาจะเป็นแหนบแบบใหม่นะครับ High Tensile Steel นะครับเป็นวัสดุ เหล็กพิเศษที่เอามาใช้ทำแหนบ
ด้านไหนคะพี่เหลียง
ทั้งสองด้านเลยครับล้อคู่หลังเนี่ย
เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับล้อคู่หลังเนี่ยใช้แหนบใหม่นะครับ
แล้วล้อแม็กอะคะพี่ขนาดเท่าไหร่
ล้อแม็กตัวนี้ขอบ17นะ
อืม
ถ้าเห็นลายแม็กสีดำๆอย่างเงี้ยคือขอบ17นะครับใน
ดุดันขึ้น
Smart Cab เนี่ยแม็กลายนี้จะอยู่ในรุ่น เกรด Entry แล้วก็เกรด Mid นั่นเอง
อืม
นะครับถ้าเห็นล้อแม็ก17ดำๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
Entry กับ Mid เลยนะครับ คันที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นเกรด Mid นะครับสังเกตดูรุ่นนี้ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นไฟหน้าแบบใหม่เห็นไหม
ไฟหน้า
เนี่ยไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบใหม่ก็คือเป็น
ไหนนะคะ ไฟหน้า
Light Guiding
ค่ะ
เป็น Light Guiding ถ้าลูกค้าชอบไฟแบบนี้ Light Guiding แบบนี้นะครับที่เป็นแสงสีเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับต้องซื้อเกรด Mid ก็คือตัวกลางขึ้นไปส่วนตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น Entry ถ้า Entry เนี่ยไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจนจะไม่ใช่ไฟหน้า Light Guiding แบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยของตัวยกสูงในราคาเพียง 707,000 เท่านั้นนะ
ถูกลงนะคะ
ถูกมาก
ถูกลง
707,000 เนี่ยผมบอกก่อนนะว่า
ลูกค้าคุ้มไหมคะพี่เหลียง
มันไม่แพงคือเป็นราคาเปิดตัวที่ ทุกคนเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับตัว Smart Cab ยกสูงตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเริ่มต้นแค่ 707,000 นะครับ 707,000 เนี่ยดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะครับค่างวดอยู่ 10,000 กับอีก800กว่าบาทแค่นั้นเอง
กี่ปีคะพี่
นะครับ ตัวนี้ผ่อน 96 งวดครับยาวสุดเลย
อ๋อ
นะครับผ่อนได้ 96 งวดนะครับก็เรียกได้ว่าดาวศูนย์ด้วยนะครับแล้วค่างวดก็ไม่สูงเกินไปด้วยทั้งที่ราคารถ
เป็น
700,000 กว่า
เป็นอีก
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ทำให้ลูกค้าออกรถง่ายขึ้นคือถามผมอะราคารถ 700,000 เนี่ยค่างวด 10,000 กับอีก 800 โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลยเนี่ย
ก็คุ้มนะคะ
ถือว่าโอเคนะ
คุ้มคุ้มอยู่ค่ะ
ถือว่าโอเคนะครับคือเราไม่ได้ใช้เงินก้อนนะ นะครับแล้วก็ได้รถไปขับแล้วก็ค่างวดก็ไม่สูงเกินไปด้วยนะครับผมจริงๆรถ Smart Cab มันมีข้อดีของเขานะผมบอกเลยนะครับว่าค่าจดทะเบียนต่อปีถูกมากนะครับปีหนึ่งอย่างปีแรกเนี่ยซื้อกับโชว์รูมส่วนใหญ่ก็อยู่ 3,000 3,000 ต้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่พอปีต่อไปนี้เหลือแค่พันนิดๆเองนะ ส่วนใหญ่เนี่ยภาษีรายปีของรถ Smart Cab เนี่ยจะอยู่ประมาณ1,100 1,200ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี่คือข้อดีของรถ Smart Cab นะครับก็คือค่าภาษีรายปีมันถูกนะครับไม่แพงแล้วก็มันใช้งานบรรทุกได้ด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นป้ายเขียว ความประหยัดน้ำมันเครื่อง 2004 นะครับตอนนี้ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะประมาณนี้นะครับถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ
แล้วขับต่างจังหวัดอะคะพี่
ก็ประมาณนี้แหละค่าเฉลี่ยนะครับ
ค่าเฉลี่ย
ใช่คือผมได้ยินข้อมูลมาครับ เขาบอกว่า คือโตโยต้าเขาแจ้งมาว่าตัว 2004 เนี่ยไม่ได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์แรงม้า 150 แรงม้าเท่าเดิมแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับผมก็สงสัยว่าทำไมมันประหยัดน้ำมันมากขึ้น
เพราะอะไรคะ
นะครับ มีการปรับปรุงเรื่องหัวฉีดครับอันนี้แอบไปได้ยินข่าวมานะครับเขาบอกว่าตัว Revo เครื่องยนต์ 2004 เนี่ยมีการปรับปรุงหัวฉีด นะครับ
ช่วงล่างก็หนึบเหมือนเดิม
ช่วงล่างยกสูงเนี่ยเขาจะปรับปรุงให้มันนุ่มนวลแล้วก็
เข้าโค้ง
แข็งแรงมากขึ้น
เข้าโค้งก็เกาะถนน
นะครับ ใช่มันเกาะถนนมากขึ้นนะครับแล้วก็ทนทานแต่ที่ลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะมากคือมันนุ่มขึ้น
นุ่มขึ้น
นั่งสบายมากขึ้นนะครับเนี่ยคือ น่าใช้มากเลย Smart Cab ตัวใหม่ของ Revo นะฮะน่าใช้มาก
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจจะ test drive อะค่ะ
ครับอ๋อเชิญที่โชว์รูมได้เลย
ใช่ค่ะเชิญที่โชว์รูมโตโยต้าเอ็มพายสาขาบางบอนได้เลยนะคะ
เรามีรถทดลองขับนะทั้ง Smart Cab ทั้ง4ประตูนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับ แคมเปญพิเศษนะคะที่ได้คุณเหลียงได้แจ้งไปเมื่อสักครู่สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับ ครับ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นและแคมเปญพิเศษรอคุณลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ
ครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจรถยนต์นะครับต้องการจองรถนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่
ค่ะ
ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะฮะลิงก์ Facebook หรือว่า ติดต่อผ่านทางคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามกดอะไรก็ได้กดเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วจะนำของดีมาฝากอีกนะครับผมฝากติดตามช่องของเหลียงด้วยนะครับของเหลียงก็จะเป็นโตโยต้าพาทัวร์นะครับผม
ฝากติดตามช่องหลุยส์โตโยต้าด้วยนะคะ
ครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ